มันอยู่ที่ทุกศาสนานั่นแหละ
ค่ะ พอฟังหลวงตาตรงเนี้ยหนูรู้สึกว่าความดีอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ใครทำแต่มันอยู่ที่เรายึดมั่นในความดีนะคะ
ใช่
ค่ะคนอื่นจะทำยังไงคือทางเลือกของเขาแต่ถ้าตัวหนูจะคิดจะพูดหรือจะทำอะไรมันเป็นทางที่ใช่และทางของตัวหนู
มันพิสูจน์ได้นะไอ้เรื่องคลื่นพวกเนี้ย ถ้าคลื่นพวกนี้มีมากๆเนี่ย มันจะมีโรคระบาดมันจะมีภัยธรรมชาติ มันจะมีมนุษย์ฆ่ากัน
ค่ะ
พวกที่อยู่ในคลื่นพวกเนี้ย มันจะกินกันนะ
ค่ะ
รู้จักไหม มันจะกินกัน
กินหัว
นะมันจะกินหัวกันอย่างที่เขาว่านั่นนะ
หยุมหัวกินหัว
ใช่ ใช่ ถ้าเราอยู่เงียบๆมาสมมติเรามีทรัพย์นะอยู่ในป่าในเขาเนี่ย
ค่ะ
เราทำอาหารเราสร้างอะไรเองเนี่ยปลูกเองกินเองแถวนั้นน่ะ เราไม่มีเรื่องกับใคร
จริงๆค่ะจะกินอะไรดี
มีก็ เรื่องตัวเองนั่นแหละ ไม่ต้องกินอะไรกินผักแต่แล้วปลูกนะ